เนี่ยครับนี่แพะตุ๋นเสวยนะครับมาแล้วครับ อร่อยนะครับอร่อยนะครับอ่าได้ครับได้ครับตอนนี้เนื้อและน้ำนะครับ โอ้โหสุดยอดครับสุดสุดยอดมากเลยครับอ่า เป็นอย่างไรบ้างครับโต๊ะนี้อร่อยไหมครับอร่อยนะฮะวันนี้ ครับแล้วก็นี่เป็นอีกหนึ่งเมนูนะฮะนั่นก็คือกุ้งมะนาวของที่นี่นะฮะเป็น signature แล้วก็เป็นไฮไลท์เป็นอย่างไรบ้าง สามสี่ เมนูอร่อยไหมครับ สุดยอดเลยเนาะ เนื้อเพชรน้อยไปหน่อยนะ <laughs> เหลือแต่น้ำเลยนะฮะเขาบอกว่าเนื้อไม่เท่าไหร่น้ำมันร้ายนะนะฮะ กลับมาที่โต๊ะนี้บ้างนะฮะตอนนี้ เมนูแพะตุ๋นหมดแล้วนะฮะหมดแล้วเรียบร้อยแล้วน้ำก็ไม่เหลือเนาะโอ้สุดยอดนะฮะ น้ำก็ไม่เหลือนะอิ่มหนำสำราญ อ่าตักแล้วฮะโอ้น้ำก็ไม่เหลือดู วันนี้คุณหญิงคุณนายนะมาทานแพะตุ๋นที่นี่เป็นเกียรติมากนะครับ น้ำน้ำก็ไม่เหลือแล้วนะ
ยกไปเลย
โอ้
อะไร
วันนี้ทีมงานของเรานะฮะบริการเต็มที่ครับวันนี้แม่สีเพนมาด้วยเนาะอ่า วันนี้ ทำอาหารให้คณะกรรมการเชฟกระทะเหล็กมาทานฮะเมนูกุ้งมะนาวหมดไปแล้วถ่ายไม่ทันเป็นไงบ้างฮะคณะกรรมการอร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
อร่อยมากนะฮะดูแต่ละท่านครับ
สองโป้งให้เลย
สองโป้งให้เลยนะครับโอ้สุดยอดครับ จะหมดแล้วนะฮะอีกเมนูหนึ่งนะครับกระเพาะปลาน้ำแดงรสชาติดีนะครับ สุดห้าหกเมนูแล้วอร่อยทุกเมนูนะครับ อร่อยหมดเลยนะฮะสุดยอดมากครับขอบพระคุณครับลูกค้าทานอิ่มอร่อยเจ้าของร้านก็อิ่มใจไปด้วยนะครับ วันนี้พอฉลองนะฮะดีใจนะฮะ ลูกค้ามาเยอะเลยนะครับ อันนี้อาม่าพิกุลนะฮะมาดูแลลูกค้านะฮะเชฟของเราครับเชฟของเรา เชฟของเรานะครับรังสรรค์เมนูทุกความอร่อยครับอ่า อยู่กับเฮียบอลนะครับเจ้าของร้านของเราวันนี้ดูแลลูกค้ากันเต็มที่นะครับ
ครับผม
สุดยอดครับ
ได้ได้เลยไว้ต้องมีโอกาสต้องพามา
ครับบรรยากาศร้านตอนนี้นะครับแต่ละท่านก็ขอถ่ายรูปนะครับคู่พระบรมฉายาลักษณ์นะครับที่ เตี่ยฉลองนะครับได้ถ่ายรูป เมื่อตอนที่ครั้งได้ถวายทูลเกล้าแพะตุ๋นเสวยต่อ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับก็เป็นที่ระลึกกันนะครับในวันนี้บรรยากาศเหมือนว่าได้ทาน อาหารนะครับ ที่ ในหลวงของเราได้ทรงเสวยนะครับ เมื่อ สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ ทานอาหารกันอิ่มหนำสำราญเรียบร้อยแล้วก็ขอขอบพระคุณนะครับ
ค่ะเขาบอกยกมือให้ด้วยยกมือให้ด้วยยอดเยี่ยม
คุณนายด้วยนะครับ
อร่อยมาก ค่ะ โอเคค่ะค่ะ
วันนี้มาที่ร้านอาหารพวงทองแพะตุ๋นเสวยอุโมงค์ป่าเหียวลำพูนแล้วเยี่ยมมากเลยใช่ไหมครับอ่าขอบคุณครับ ขอบคุณทุกทุกท่านนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ร่ำรวยนะครับอิ่มหนำสำราญมีความสุขกันทุกท่านทุกคนครับสาธุสาธุครับเซ็งลี่ฮ่อเซ็งลี่ฮ่อ ครับแล้วก็คณะทัวร์นะครับวันนี้ก็ได้รับการบริการจากร้านอาหารแพะตุ๋นพวงทองอิ่มหนำสำราญเรียบร้อยแล้วนะครับขอกราบขอบคุณทุกๆท่านนะครับ